รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมยอดกวีมณีชัยและทีมงานในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 เรามาพบกันเป็นประจำครับ ทุกวันอังคาร 14:30 น.แล้วก็สามารถชมพร้อมๆกันได้177 ประเทศทั่วโลกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับชมททบ 5 กดช่อง 5 นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆเช่นเคยที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ร้อยเรื่องราววาไรตี้ ช่วง UNICORN8 ปันสุข สนับสนุนโดย แอปพลิเคชัน UNICORN8 เพื่อผู้บริโภค ราคาถูกคุณภาพดี ยูนิคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
สบู่ไวท์มิ้ลค์ เพื่อความขาว ใช้ครั้งแรกก็ประทับใจ
น้ำปลาร้าตาโมซ่ากินท่าไหนก็อร่อย
Unicorn 8 แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าราคาถูกไว้มากมาย เรามีหมวดหมู่ให้เลือกช็อปหลากหลายหมวดไม่ว่าจะเป็น หมวดเสื้อผ้าแฟชั่นของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย หมวดความงามและอาหารเสริม หมวดเครื่องใช้ภายในบ้าน หมวดเครื่องประดับ หมวดของใช้เบ็ดเตล็ด และอีกมากมายให้คุณช็อปได้แบบเพลินๆ อีกทั้งเรายังมีฟังก์ชันเลขพัสดุที่จะอำนวยความสะดวกในการติดตามหมายเลขพัสดุของคุณ โดยไม่ต้องเสียเวลาออกจากแอปเลยแม้แต่นิดเดียว และฟังก์ชันข่าวสารที่จะคอยแจ้งเตือนโปรโมชั่นดีๆ สิทธิพิเศษต่างๆ รวมถึงข่าวสารที่คุณไม่ควรพลาดจาก Unicorn 8 ทำให้การช้อปปิ้งของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ ภายในแอปเดียว Unicorn 8 เรามีทุกสิ่งให้คุณเลือกช็อป ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เราเข้าสู่ช่วงของ UNICORN8 ปันสุขครับเช่นเคยครับเรามีเรื่องราวดีๆทีมงานของ UNICORN8 ปันสุขเนี่ยเราลงพื้นที่กันในช่วงนี้นะครับเราอยู่ในกรุงเทพมหานครหลายตอนแล้วตอนนี้เราลงพื้นที่ที่ภาคอีสานกันนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะชมบรรยากาศกันที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพบกับทีมงานของเรานำทีมโดยเมาส์UNICORN8 ครับไปพบกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเมาส์ UNICORN8 ปันสุขนะครับ วันนี้เราได้มาที่โรงเรียนบ้านยางอีไลดอนก่อนะครับ วันนี้เราจะไปพบกับน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ไปชมกันเลยครับ และเมื่อกี้นี้นะครับ พวกเราได้ไปดูกันมาแล้วนะครับ กับสถานที่จริงที่โรงเรียนบ้านยางอีไลดอนก่อนะครับ พวกเราทีมงานUNICORN8ปันสุขอยู่นิ่งไม่ได้นะฮะพวกเราต้องไปช่วยกันครับ เดี๋ยวพวกเราจะนำทีมงานไปช่วยกันเลยครับ ตามมาครับ เย้ วันนี้นะครับเราได้มาที่โรงเรียนบ้านยางอีไลดอนก่อนะครับ เราได้เห็นสภาพของโรงเรียน รู้สึกว่าจะ ทรุดโทรม ใช้มานานแล้ว รู้สึกว่าจะเปิดมาตั้งแต่ปี 2480 นี่นะครับ ก็หลายปีแล้วนะฮะเราได้เห็นห้องน้ำชำรุด สนามเด็กเล่น ชำรุด แล้วก็สีของอาคารโรงเรียนเก่าแล้ว เราก็อยากจะช่วยเหลือทางโรงเรียนนี้ครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ ตามไปดูกันเลยครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรา มาดูสนามเด็กเล่นครับ เราได้ซ่อมแซมกันไปหลายจุดแล้ว มีทั้งทาสีซ่อมแซมนี่ครับชิงช้า
เปลี่ยนโซ่
เปลี่ยนโซ่
ใส่สายยาง
ตอนแรกก็พังอยู่ครับ ตอนแรกเล่นไม่ได้นักเรียน ตกอยู่ข้างล่างนี้อันนี้ไปทำใส่สายยางใหม่เปลี่ยนโซ่ใหม่ ทาสีที่นั่ง ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ใช้ได้แล้ว
ทาสีใหม่มาดู
เล่นได้แล้วลื่นแล้วก็ทาสี
ตามมาดูข้างในครับ
แอปพลิเคชัน UNICORN8 เพื่อผู้บริโภค ราคาถูก คุณภาพดี Uni Coffee กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
สบู่ไวท์มิ้ลค์ เพื่อความขาว ใช้ครั้งแรกก็ประทับใจ
น้ำปลาร้าตาโมซ่ากินท่าไหนก็อร่อย
Unicorn 8 แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าราคาถูกไว้มากมาย เรามีหมวดหมู่ให้เลือกช็อปหลากหลายหมวดไม่ว่าจะเป็น หมวดเสื้อผ้าแฟชั่นของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย หมวดความงามและอาหารเสริม หมวดเครื่องใช้ภายในบ้าน หมวดเครื่องประดับ หมวดของใช้เบ็ดเตล็ด และอีกมากมายให้คุณช็อปได้แบบเพลินๆ อีกทั้งเรายังมีฟังก์ชันเลขพัสดุที่จะอำนวยความสะดวกในการติดตามหมายเลขพัสดุของคุณ โดยไม่ต้องเสียเวลาออกจากแอปเลยแม้แต่นิดเดียว และฟังก์ชันข่าวสารที่จะคอยแจ้งเตือนโปรโมชั่นดีๆ สิทธิพิเศษต่างๆ รวมถึงข่าวสารที่คุณไม่ควรพลาดจาก UNICORN8 ทำให้การช้อปปิ้งของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ ภายในแอปเดียว UNICORN8 เรามีทุกสิ่งให้คุณเลือกช็อป ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store
คนไหนแม่ไม้ยกมือขึ้น
ยังมาทำเป็นกันล่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ผู้ชายแบบนี้ที่ยังไม่มีเมียยังมีอีกตั้งเยอะ
คนรู้กันเกลอซื่อจนพี่เซอร์ช้ำสวง อกเอ๋ยพ่อไม้ไม่ใช่ประท้วง ห่วงแต่ไม่ห่วงแม่กายงวง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรพิญญาปการณา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางอีไลดอนก่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ตำบลกู่สันตรัตน์อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อนายสำริดคำจันทร์นะครับ ซึ่ง เคยดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมหมายศรีวงยาง ตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านยางอีไลดอนก่อ
ครับสวัสดีครับ ผมนายอำนวยลากลาง เป็นกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนยางวิไลดอนก่อ
ค่ะ ในส่วนวันนี้นะคะต้องขอบคุณบริษัท UNICORN8 Precision จำกัดนะคะที่นำ โครงการดีๆ โครงการปันสุขมาช่วยโรงเรียนบ้านยางอีไลดอนก่อของเรา ในการที่ปรับปรุงพัฒนาในส่วนของห้องเรียนอนุบาล ซึ่งห้องเรียนอนุบาล ถือได้ว่าเป็นส่วนที่สร้างสีสันและเป็นพื้นฐานให้กับผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนนั้น ห้องเรียนอนุบาลยังขาดสีที่จะช่วยในการส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการกับนักเรียน UNICORN8 ได้นำทีมงานและคณะมาช่วยในการทาสีห้องเรียนชั้นอนุบาลค่ะ ซึ่งเป็นห้องเรียนที่ยังขาดแคลนในส่วนของเรื่องอุปกรณ์หลาย ๆ ส่วน และในอีกส่วนหนึ่งก็คือสนามเด็กเล่น ต้องขอบคุณบริษัท UNICORN8 นะคะที่มาช่วยในการปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้สามารถใช้งานได้จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้บริษัท UNICORN8 พรีซิชั่นจำกัดเขามามอบเห็นไหม เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นขนมเห็นไหมเยอะเลยโรงเรียนเราได้รับโอกาสดีๆนะคะวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเราจะ ให้นักเรียน ทานข้าวก่อนกลับบ้านดีไหมลูกกินก๋วยเตี๋ยวนะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก่อนทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะเอาชามก๋วยเตี๋ยวที่กินเสร็จมาแลก <laughs> ท่านจะแจกขนมนะคะท่านจะแจกขนมวันนี้นะคะท่านจะแจกขนมนะคะ
และพวกเรานะครับได้มาปันสุขให้กับ น้องๆโรงเรียนบ้านยางอีไลดอนกอกแล้วนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เรามาช่วยที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
การให้แม้เพียงนิดทำให้จิตเราผ่องใสนะครับUNICORN8ปันสุขครับนะก็มอบความสุขให้กับหลายๆท่านนะครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาลงแล้วล่ะนะครับแต่ก่อนที่จะจบรายการกันวันนี้ก็ขอฝากสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมนะที่ต้องการจะร่วมกิจกรรมกับเราหรือว่าท่านที่บอกกำลังเดือดร้อนอยู่ติดต่อมาทางที่อยู่ข้างล่างครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็รวมถึงUNICORN8นะครับปันสุข สำหรับ UNICORN8 ปันสุขเนี่ยนะครับเราสามารถร่วมได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือท่านโหลดแอปพลิเคชันนะครับ UNICORN8 ครับแล้วสั่งซื้อสินค้าจะมีรายได้ส่วนหนึ่งที่เราจะนำมาทำกิจกรรม ที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลาเดียวกันนี้ครับ 14:30 น.สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ